เอาละครับสวัสดีด้วยนะครับนี่กับอยู่เช่นเคยนะครับกับ NongSnowz นะครับผมก็วันนี้ครับอยู่กับAnime Vanguards นะครับกับอัปเดต 5.5 นะครับผมก็ วันนี้ครับจะมารีวิวในส่วนของตัว Delta นะครับว่าคุ้มค่าแก่การสุ่มหาในการเอามาใช้หรือเปล่านะ อะไรประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับ Delta นะครับวิธีการหานะครับผมจะเป็นตัว summon นะครับผม สามารถหาได้ตามตู้เลย นี่เป็นตู้ banner อย่างนี้นะครับผมก็ใครอยากได้ก็สุ่มมานะครับ แต่สำหรับผู้เล่นใหม่ที่สงสัยว่าตัวนี้คุ้มที่จะทำไหมครับก็มาดูกันในคลิปนี้เลยนะครับผม สำหรับของ evo Delta นะครับก็ถือว่าง่ายพอสมควรเลยนะครับวิธีการ evo ในส่วนของ Delta นะครับใช้ของไม่เยอะมากนะ ก็ อย่างน้อยก็ทำสบายนะครับผมก็เดี๋ยวมาให้ดูแป๊บนึงนะ และของ evo Delta นะครับจะใช้เป็นกระดูกหมานะครับ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นหินลุงปกติเลยเงินอีกจำนวน 15,000 นะครับแล้วก็เทคดาว 5,000 รอบ 5,000 ตัวนะ ก็จะเป็น quest ง่ายๆเหมือนตัวอื่นทั่วไปเลยนะครับผม ของ evo หายังไงนะครับก็จะเป็นในส่วนของ raid ใหม่นะครับที่อัปเดตเข้ามาใน 5.5 นะครับ raid ของ ฟลิตนะครับผม ก็สามารถใช้เหรียญซื้อได้นะครับ ก็อันละ100นะครับหาง่ายๆก็สำหรับใครที่มีเพื่อนเพื่อนลงนะครับก็จะสบายหน่อยนะครับให้เพื่อนแบกแล้วก็ เอามาซื้อเพื่ออัพ evo ตัวนะครับหรือว่าถ้าไม่ไหวก็สร้างห้องเปิดหาคนมาจอยสุ่มนะครับหวังว่ามีคนให้เขาแบกนั่นเองเนาะ ก็จะมาเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับ ของ evo ตัวของ Delta นะครับแล้วก็วิธีการหาของ evo ตัวเนาะ เดี๋ยวเราไปยัง ในส่วนของ ข้างในเกมไปก่อนว่า Delta ทำอะไรได้บ้างเนาะ โอเคนะครับก็มาอยู่ในเกมแล้วนะครับผมก็ในส่วนของ Delta นะครับจะมีวงอยู่ประมาณนี้นะครับผมพอเวลาเราวางปุ๊บ ท่าแรกของ Delta ในการตีนะครับจะเป็นในส่วนของการตีเป็น ลายนะครับตีเป็นเส้นตรงนะ ก็ Delta ก็จะพุ่งเข้าไปฟัน ไปถึงขวด ประมาณนี้นะครับก็จะปักๆเลย ต่อไปนะท่าที่2นะครับของ Delta จะเป็นในส่วนของ VOE นะครับผมเป็นคำรามนะ damage ก็จะขึ้นมาเป็น 6,000 นะครับผม แล้วก็ ต่อไปก็ท่าสุดท้ายนะครับก็จะเป็นในส่วนของท่า 6,500 นะครับ ก็จะได้ passive มาใหม่ด้วยนะครับ นี่ passive ใหม่เดี๋ยวลมจะไล่อ่าน passive ให้ทีละอันนะ โอ้ ก็ damage ประมาณนี้นะครับ สำหรับ damage สูงสุดของ Delta อยู่ประมาณ 20,000 กว่าๆเนาะ ก็สำหรับ Delta นะครับผม Passive ของ Delta นะครับ ก็จะเป็น Passive แรกนะครับ ก็คือยิ่ง Delta นะครับโจมตีศัตรูที่อยู่ไกลกว่าตัวเองมากเท่าไหร่นะครับ damage ก็จะ เยอะขึ้นนะครับ ก็คือจะตีแรงขึ้น 60% นะครับ ซึ่งในความหมายของไกลขึ้นเดี๋ยวผมเดาว่าก็คือตี ศัตรูที่อยู่นอกวงของตัวมันเองนั่นเองนะครับทำให้ damage แรงขึ้น 60% อย่างที่2นะครับ Delta นะครับไม่สามารถตี unit ที่ ง่ายก็คือไม่สามารถเลือก target ของ unit ได้นะครับ ก็คือมันจะถูกปรับเป็นให้ตีตัวที่อ่อนแอที่สุดเสมอนะครับ ก็คือเราไม่สามารถเลือกเนี่ย อย่างนี้ได้นะครับ Delta ตีเฉพาะตัวที่อ่อนแอเท่านั้นนะครับ Delta วางได้3ตัวนะครับผม แล้วก็ยาดูซ้ายนะครับ ก็คือ Delta นะครับสามารถตีได้ทั่ว map นะครับ ไม่ว่าคุณจะวางอยู่ที่ไหนของ map นะครับ Delta สามารถพุ่งเข้าไปตีได้หมดเลยนะครับนี่อย่างผมสมมติวางตรงไหนวะ ตรงนี้แล้วกัน Delta ก็ยังสามารถพุ่งเข้าไปตีได้เลยนะ ปึ๊บนี่นะครับ ก็ ค่าอัพ Delta ก็ไม่แพงมากนะครับผมก็ถือว่าค่อนข้างถูกเลยสำหรับ ตัวนี้นะครับ ก็ถามว่า ในซ้ายที่หลายคนสงสัยนะครับ ว่าตัวนี้คุ้มไม่คุ้มนะครับ ก็ตอบตามตรงเลยครับสำหรับที่ดูเวลามานานแล้วก็คือตัวนี้ ผมมองว่า ค่อนข้างเล่นยากอยู่นิดนึงนะครับผม ปัญหาของเขาก็คือเขาตีเฉพาะตัวที่อ่อนแอครับ นั่นหมายความว่า ถ้าเจอมอนไหนที่หลุดไปข้างหน้าแล้วเลือดมันเยอะ มันจะแทบจะไม่ไปตีเลยนั่นเองนะครับผม เพราะว่าหลังจากที่เราอัพขั้น ให้มันได้ passive ขั้นนี้มานะครับผม มันจะตีได้ทั่ว map นะครับ นั่นหมายความว่า ในทั่ว map เนี้ย ถ้ามีมอนตัวไหนเลือดน้อยกว่าตัวที่เราต้องการให้มันตีก่อนเนี่ย มันจะพุ่งไปตีตัวนั้นก่อน ประมาณนั้นเนาะ มันเลยทำให้ตัวนี้เล่นค่อนข้างยากนะครับ ถ้าจะเล่นตัวนี้ได้จริงๆ ก็คือเราจะต้องแบบวาง2-3ตัว ก็คือแบบเราต้องวางดักแต่อัพห้ามอัพขึ้นขั้นสุดท้ายอะไรประมาณนี้นะ ก็คือปล่อยให้มันตี full AOE เงี้ยวนอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ แล้วก็อัพสัก2ตัว ให้มัน ทำหน้าที่ในการตีมอนหลักให้เรานะครับ ก็ อารมณ์ประมาณนี้นะครับผมสำหรับรีวิวในส่วนของ Delta นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมก็เป็นครั้งแรกที่ทำในส่วนของเกม Anime Vanguards นะครับผมก็ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ